ริเวณสายหัวเทียน ที่บริเวณหัวเทียน หรือรถที่เป็นดีเซลนั้นก็ตรงไหนก็ตามที่เห็นเป็นปลั๊กไฟนะครับ เราก็สเปรย์ฉีด เรียกว่าเราสามารถฉีดชโลมลงในห้องเครื่องได้ครับ เวลารถเขาจมน้ำหรือว่าลุยน้ำไปแล้วดับเขาจะเอาสเปรย์ไปฉีดครับ แต่นี่เราฉีดป้องกันครับ รถกับน้ำ ถ้าเราจะนำรถของเราเนี่ยเพื่อจะออกไปลุย และมั่นใจว่าวันนี้เจอฝนแน่นอน หรือต้องลุยน้ำบางส่วน เราจะเตรียมการยังไงครับ ส่วนไหนบ้างของตัวรถนั้นกลัวน้ำส่วนที่กลัวน้ำก็คือเรื่องของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ต่างๆ เช่นพัดลม หรือมอเตอร์ไดนาโม หรือมอเตอร์สตาร์ททุกอย่างที่ผมบอกตรงนี้นั่นคือระบบกระแสไฟในรถยนต์ครับ และกระแสไฟในรถยนต์นั้นมักจะไม่ถูกกับน้ำโดยเฉพาะเครื่องยนต์เบนซินครับ ถ้าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเราลุยน้ำลึกๆเนี่ยเครื่องยนต์อาจดับไปได้เลยครับ อย่างนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมสำรวจนะครับ สมมุติว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินในรถเก๋งทั่วไป หรือสำหรับรถที่สูงกว่านั้นเช่นรถปิกอัพด้วย และก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านผู้ชมต้องรู้ว่าท่ออากาศสำหรับที่จะเข้าเครื่องยนต์นั้น ควรจะอยู่ด้านบนนะครับ เช่นท่อที่หม้อกรองบางรุ่นนั้นอยู่ด้านล่าง น้ำนะครับอาจเข้าไปทางท่ออากาศ เรียกว่าท่อ ID นะครับ บริเวณที่มีไส้กรองอากาศนั่นแหละครับ ต้องดูว่าท่ออากาศนั้นต้องอยู่ ในส่วนที่สูงเท่านั้นนะครับ และก็ท่อไอเสียครับที่เป็นเรื่องสำคัญถ้ารถเราไปเสียระหว่างที่ท่อไอเสียนั้นจมน้ำน้ำจะไหลเข้าท่อไอเสียได้ครับ อาจต้องมีการต่อท่อยางนะครับ ท่อยางที่จะเสียบไปเพื่อให้มันแหงนขึ้นมานะครับ ให้พ้นน้ำท่อยางบางชนิดจะทนความร้อนได้ระดับหนึ่ง ก็สามารถที่จะต่อเข้าไปใช้ชั่วคราวได้ เรียกว่ายกท่อไอเสียให้สูงขึ้น คือด้านปลาย ของท่อไอเสียยกให้สูงขึ้น ส่วน ท่อไอดีในส่วนของท่ออากาศที่จะ อยู่ต่ำเราทำให้สูงขึ้น ตรงนี้คือส่วนหนึ่งครับ และจากนั้นนะครับ เราซื้อน้ำยากันชื้นสักกระป๋องหนึ่งนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าชนิดที่ใช้เป็นสเปรย์ฉีดกันชื้นครับ จากนั้นเราก็ฉีดที่แบตเตอรี่ ฉีดที่สายพานเล็กน้อย แต่อย่าไปฉีดเยอะนะครับ สายพานนั้นถ้าฉีดเยอะแล้วจะลื่น และก็ฉีดที่บริเวณขั้วไฟนะครับขั้วไฟก็คือที่บริเวณไดนาโม ที่บริเวณสายหัวเทียน ที่บริเวณหัวเทียน หรือว่าปลั๊ก จานจ่าย หรือรถที่เป็นดีเซลนั้นก็ตรงไหนก็ตามที่เห็นเป็นปลั๊กไฟนะครับ เราก็สเปรย์ฉีด เรียกว่าเราสามารถฉีดชโลมลงในห้องเครื่องได้ครับ น้ำยาชนิดนี้เป็นน้ำยาที่ ป้องกันความชื้นคือน้ำมาจับเกาะแล้วน้ำก็จะวิ่งหนีไปคือน้ำไม่จับเกาะเหมือนอย่างกับเราเคลือบไว้ด้วยเทียนไขแล้วครับ ตรงนี้จะทำให้น้ำที่มาเปียกไม่ว่าจะกระเซ็นมาหรือว่าจะเจาะจงลึกลงไปบางกรณีโดยตรงน้ำก็จะหลุดไปได้ง่ายนะครับให้สังเกตว่าเวลารถเขาจมน้ำหรือว่าลุยน้ำไปแล้วดับเขาจะเอาสเปรย์ไปฉีดครับแต่นี่เราฉีดป้องกันครับ ทีนี้ขั้นตอนในการลุยครับ เราจะต้อง ตั้งใจหน่อยนะครับสมาธิต้องดีที่จะบุกลุยต้องรู้ว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยไม่มีหลุมที่ลึกแล้วลุยไปแล้วมันจะจวบมิดลงไปนะครับต้องมั่นใจนะครับ สมมุติว่าน้ำปริมาณไหนบ้างที่จะลุยได้ ในรถเก๋งนะครับก็ควรที่จะน้ำนั้นสูงเกินระดับครึ่งล้อไม่มากนักหรืออย่าให้ถึงบันไดของประตูนะครับบันไดด้านล่างนะครับถ้าถึงขั้นขอบกระจกแล้วก็ไม่ได้นะครับต้อง ประตูเปิดแล้วน้ำต้องไม่ไหลเข้าไปนะครับคือชายบันไดด้านล่างของรถเก๋งนะครับสำหรับรถโหลดเตี้ยอันนี้อันตรายนะครับ ส่วนรถปิกอัพนะครับก็ต้องดูว่า สูงเกินระดับครึ่งล้อหรือไม่ถ้าเกือบมิดล้อเลยนะครับก็ถือว่าไม่ไหวแล้วนะครับอย่าลุยนะครับถ้าเกินระดับครึ่งล้อมาเล็กน้อยสำหรับรถยกสูงก็เพียงพอแล้วครับ การลุย เราจะต้องปิดแอร์นะครับเพื่อป้องกันพัดลมแอร์ที่หมุนต่อเนื่องที่จะดูดเอาน้ำให้กระจายไปทั่วบริเวณห้องเครื่องปิดแอร์ก่อนครับเปิดกระจกแล้วจากนั้นไปด้วยความเร็วต่ำการไปด้วยความเร็วต่ำนั้นไปอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้น้ำมันกระจายเป็นปีกออกไป และเมื่อเจอรถสวนทางมาเราก็ควรที่จะชะลอเล็กน้อยครับแต่ไม่ควรหยุดนะครับถ้าไปได้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าหยุดกับที่เมื่อไหร่นะครับน้ำอาจจะซึมเข้ามาเร็วกว่าครับถ้ารถได้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วก็วอร์มคันเร่งอย่าให้เครื่องดับนะครับ เมื่อผ่านไปได้แล้ว จากนี้ต้องระวังแล้วครับเพราะเราขึ้นมาจากน้ำเปียกครับ เปียกเบรกครับ เบรกจะเบรกไม่อยู่ครับเราจะต้องเบรกกดแผ่วๆเพื่อเขาเรียกว่าเลียเบรกนะครับเพื่อให้แห้งครับ แล้วจากนั้นถ้าเราวิ่งให้ทุกอย่างแห้งได้ยิ่งดีนะครับอาจจะใช้ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้อากาศไหลเวียนผ่านน้ำที่จับเกาะอยู่บริเวณห้องเครื่องก็เกิดความอุ่นก็สลายตัวไป ตรงนี้ถือว่าเราจะปลอดภัยแล้วเรากลับมาจอดได้โดยสบายใจเพราะว่าทุกอย่างแห้งไปแล้ว แต่ถ้าลุยมาเปียกๆแล้วจอด แน่นอนครับว่าน้ำที่ตกค้างในเบรกดึงเบรกมือบางทีลงแล้วเบรกก็จะไม่ลงครับเพราะจะค้างครับถ้าจอดนาน ตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบนะครับ ในส่วนตรงนี้แหละครับจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับเพื่อที่จะนำรถไปลุยและการลุยท่านจะต้องใช้วิจารณญาณนะครับว่าคุ้มหรือไม่กับการที่เราจะเสี่ยงภัยให้รถนั้นไปจมน้ำหรือว่าเกิดความเสียหาย